สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนมาชมนะคะ กุมภกรรณนะคะ ตอนที่เขายังเบบีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกุมภกรรณนะคะเขากัดสีนะคะ แล้วก็สวยตั้งแต่เบบีเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันค่ะว่ากุมภกรรณนะคะเขามีหูตั้งแต่เด็กหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ แต่ละใบใกล้ๆค่ะ ต้นนี้นะคะนี่ก็ขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการผ่าหัวนะคะ ทุกคนน้องก็เริ่มแข็งแรงนะคะ แล้วก็แตกใบค่ะ จริงๆแล้วกุมภกรรณนะคะ หน้าเขาก็สวยมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ออกชมพูนะคะ แดงๆแล้วเลือดสวยงามมากค่ะ นี่ก็กำลังเริ่มตัดสีนะคะ ทุกคน การขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวนะคะ ก็อาจจะโตช้านิดนึงนะคะ ช้ากว่าการแยกหน่อนะคะ ถ้าแยกหน่อนะคะ ทุกคนประมาณเดือนหรือสองเดือนนะคะ ต้นก็จะแข็งแรงนะคะ สวยงามแล้วค่ะ แต่ว่าผ่าหัวนะคะ ก็อาจจะโตช้านิดนึงค่ะ นี่นะคะ กุมภกรรณเบบีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าเขามีหูตั้งแต่ยังเบบีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนี้จะมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วกุมภกรรณเขาก็มีหูตั้งแต่ต้นเบบีเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหูเล็กๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีทุกใบเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หน้าก็ออกชมพูแดงๆนะคะ สวยงามมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ กระดูกนี่ก็ชัดเจนมากนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เริ่มกัดนะคะ ชมพูขาวค่ะ นี่นะคะ ใบก็นี่ค่ะ สลับเขียวสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นอีกคนนึงที่ค่อนข้างที่จะชอบบอนสีนะคะ นี่ก็จะสะสมชอบแบบออกแดงๆนะคะ ชมพูชมพูค่ะ นี่นะคะ นี่ก็สะสมกุมภกรรณค่ะ กุมภกรรณเบบีนะคะ มีหูตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ในส่วนของดินปลูกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่ก็จะใช้ดินร่วนผสมด้วยปุ๋ยคอกเศษใบไม้นะคะ หรือว่าผสมดินปลูกเล็กน้อย หรือว่ากากมะพร้าวเล็กน้อยก็ได้นะคะ ก็จะทำให้นี่ค่ะ กุมภกรรณหรือว่าบอนสีนะคะ ทุกต้นที่เราปลูกนะคะ แข็งแรงแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน สำหรับบอนสีกุมภกรรณนะคะ นี่ผ่าหัวตอนนี้ก็นี่ค่ะ แข็งแรงแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ